สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกคนแล้วกับรายการแคสเกมจังทีโอเคก็กลับมางานเกม Kamen Rider Super Climax Hero Mod MegaClimax Hero ครับผม โอเค ก็หลังจากคราวที่แล้วเล่นเป็น ไซก้านะผม ไซก้าไลอานะ โอเคก็มีคนขอมาให้เล่นเป็นอาร์ควันนะ อาร์ควันนี่น่าจะเป็น Shadow Moon แล้วก็ โฮโรบิโฮโรบิก็น่าจะเป็นนี่แหละอาร์คสคอร์เปียนนี่แหละ นะ
笑えよ。あ？
อันนี้น่าจะเป็นไอ ไอคิงฮอปเปอร์วะเนี่ย
どこで戦うんだ？
ไป ด่าน random ไปเหมือนเดิม
貴様にふさわしいやり方で決着をつけてやろう。
どうせ
มา Round one, fight. อืม ฮึบอืมฮับ เอือ
ライダーライダーじゃん。
ฮับอือ ทาซันซาบัน ฮึบฮะฮึบฮะ ฮึบอือ ฮับ Climax Time
サタンサーベル。
ฮึบ
ひざまずけ。
ฮึบ ฮ่า ฮึบ Shadow Kick ตบเออเก่งละไป ฮึ ฮึ ฮ่าฮ่าฮ่า
K O. Round two.
Round two, fight. เอ้ยเออบล็อก ฮับ ฮับ
ライダーじゃん。ライダー。
ฮึบฮะอืออือ ฮึบฮะอืออือ ทาทันซาบัน อือ อืมอืมอืม ฮะอืมฮะฮับฮับ Climax Time มา เอือเอือ อุ้ยเกาะแตกอืม
ライダージャ
ฮะอืมฮะอืม ทาทันซาบัน อืม
サタンサーベルは創世王だけが持つことを許される強力な剣なのだ。
อธิบายทาเรียบร้อย อือเออฟันทีเดียว Winner
甘いな。
ต่อไปนะผม เรเดอร์ไฟนะร่างแรก
キャラクターを選ぶ。俺には夢はない。でも守ることはできる。
ร่างแรกก็น่าจะไอมากาโตโอโตจินนั่นแหละ
どのキャラクターにするんだ？
แล้วก็ มา ไซก้านะผม
俺は運命を変える。
มาแก้แค้น
どこで戦う？
แก้แค้นที่คลิปที่แล้วนะผม
俺には夢はない。
อืมดาบชายหาด
守ることはできる。
やめろ。俺は戦いたくない。
Round one fight ฮับอืม
まあねえな。
ฮะเอือ ฮะเอือ ฮะเฮะ อืม อืม เอออ่ะ ฮะ Climax time
とどめだ。
ตบมา มา Exceed shot ฮะ เออ เชี่ย เออเจาะเต็มเต็มพุงเออ ตูมแกระเบิด สะบัดมือสัมผัสเท่ Round two fight อุ๊ยอืม อืมอืม ฮะอืม ฮับ อุ้ยหืม เอาเครื่องยิงมาบินชนกูเหรอ เออเอาเครื่องยิงมาบินชนกูเหรอฮะเออ มาดับมา มาเอาตัวจีนมาชนบ้าง ฮับ อย่าไม่โซ่ เออฮึบ โหยนิดเดียว เออมา ขอปิดฉากหน่อย มามาทำไม ไอ้ซีช็อต ฮับ เฮีย เออไรเดอร์คิก ทะลุทะลวง ตุ้มแกละเปะ
ざまあねえな。
สามารถได้นะ
俺の
โอเคคู่ต่อไปนะ
どのキャラクターで戦うんだ。
ไรเดอร์ดีเคดนะผม ดีเคดดีเคดโอเคอยู่นี่
通りすがりの仮面ライダーだ。覚えておけ。
ไปบอกร่างก็ทั้งธรรมดาแหละ โอเคเอาอะไรดีเอาคาบุโตะนะส่วนอาวุธ เอา เอาไฟนะผม
キャラクターを選んでくれ。
สู้กับวิซาร์ดนะ
さあ、ショータイムだ。
どこで戦うんだ？
โอเคได้แรนดอมไป
さて、片付けるか。
困った暴れん坊ちゃんだ。
อืม ดีเคดเออเด็กเขาเอากลับมาแล้วนะ เออเออเอามาฉายกลับมาฉายเออ เออเฉลิมฉลองสักหน่อย อือทักคุไดโดอืมอืม แซ่ อืมอืม อืมอืมอืม
よし。
อัทักคุไดโด
これで終わりにしてやるぜ。
มา อาทักคุไดโดดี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 เค
行くぜ。
อีกเซ่ ฮับ ยา ฮ่า เออเต็มตีนเต็มตีน
よし。
ยศ เค โอ Round two Fight ฮะ อืม
まだまだ。
มาเปลี่ยนเป็นคาบุโตะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอือเอือเอือ ฮะ อืม อืม
まだまだ。
มาดามาดา ฮะ อืม
よし。
อืม
甘いぜ。で決める。
อืมเบ้
まだまだ。で決める。後悔させてやるぜ。
มาเอาเลย ดิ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 เค
行くぜ。
อีกเซ่ฮับฮ่าฮ่าเออตุ่มเกลไป
よし。
ยศ เค โอ
ここも俺の世界じゃない。
โอเคเดี๋ยวขอแถมคู่สุดอีกคู่หนึ่งนะเอาแรนดอมดีกว่า
俺を選ぶんや。ブイスリーは不死身だ。
โอเควี สาม นะผม
俺を選ぶんや。
คู่กากนะ คู่กะนะผม
どこで戦うのさ。
อาร่างธรรมดาไป โอเคด่าแรนดอมไปเหมือนเดิม
仮面ライダーブイスリー。
วิสเตีย
俺がやらなきゃ。
Round one, fight. อืมฮันตันคิกอืมฮับอืมอืมฮันตันคิกอืมฮันตันคิก Climax time ฮ่าอืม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 วิสเตียอืมอุ้ยอุ้ยฮันตัน
ブイスリー電撃チョップとは、
อืม อืมตับ
手の先に集中したエネルギーを電撃と化し、チョップを繰り出す技なのだ。
เออฟาดเลยเต็มที่ตบกระบาลเราชื่อไฟฮันตันคิกฮะอืมเข่าอือฮับฮันตันคิกอืม Climax time มาปิดฉากอุ้ยโดนโดนอือหือเออเป็นเป็นไดซิ่งฮับเรียเออเต็มที่เลยเออตุ่ม
よし。
ยศเปลี่ยนร่างเหรอมา
こちらから行くぞ。
เต็มตัวตายซะฮ่า โธ่หมุนตัวคิกที หันเต้นคิก ตูมเกลไปอะ แล้วก็เตะท่าทูสองนิ้วยศ เค โอ โอเคครับผมก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนดีกว่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับผมโอเคไปละ bye bye นะฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งครับผม โอเคไป ละ